ทุกคนคะมิ้นจับจองที่นั่งเรียบร้อยค่ะ อยู่ตรงโซน terrace นี่เองนะคะ นั่งขนาดนี้เพราะว่าสั่งอาหารมาเยอะมากเลย เซตนี้คือเซตคุ้มโดนใจคุ้มมาก เดี๋ยวมานับกันดีกว่าว่าเท่าไหร่นะคะ 12นี่เองค่ะทุกคน
ในเซตก็จะมีเป็นหมูหันของเรานะคะ จะเป็น signature เลยค่ะ แกงจืดลูกเงาะค่ะปลากระพงนึ่งมะนาวค่ะ
ใหญ่มาก
แล้วก็จะเป็นยำวุ้นเส้นโบราณสามชั้นทอดน้ำปลาค่ะ แล้วก็จะมีเป็นกะหล่ำผัดซอสน้ำปลา แล้วก็เป็นสามเซียนค่ะจอหมูเด้งค่ะ อันนี้จะเป็นข้าวผัดมันเนื้อค่ะ อันนี้จะเป็นทานเล่นนะคะ จะเป็นแคบปลาค่ะ แล้วก็หมูแผ่น
โอเคก็คือเยอะมากทั้งหมด 12 อย่างนี่เองค่ะ
ขออนุญาตแนะนำก่อนนะคะ
ได้เลยค่ะ
เมนูนี้ชื่อว่าหมูดำหั่นนะคะ เป็นหมูสี่สายพันธุ์ค่ะ ของเราเนี่ยสามารถทานได้ทั้งเนื้อและหนังคู่กันเลยนะคะคำแรกค่ะแนะนำให้ทานเป็นแถวที่ 2 กับ 3 ก่อนนะคะคำต่อไปนะคะ
โอเคได้ค่ะ
จะเป็นแถวที่ 4 กับ 5 ด้านบนสุดค่ะส่วนนี้จะมีไขมันเพิ่มขึ้นมานิดนึงค่ะ แนะนำให้จิ้มคู่กับซอสส้มยูสุสีน้ำตาลนะคะ หมูดำหั่นพร้อมขึ้นบินแล้วนะคะ
เขาจะบินแล้วเหมือนที่ดิฉันฟ้าจะบินนะคะ <gasps> ฟ้าจะบินท่านผู้โดยสารโปรดทราบนี่คือหมูดำหั่นตามใจปรารถนานะคะ ในแบบครึ่งตัวเซตนี้คือเซตคุ้มโดนใจ